ครูไพบูลย์แจงยิบหลังเอ๋มิราเมียเก่ากลั้นสะอื้นวันแม่ไม่ได้กอดลูก หลังวันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน ผู้บริหารค่ายเพลงจั๊วจ๊าดมิวสิก ที่ปัจจุบันได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับนักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณทิพา ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทำนองว่า ไม่ได้เจอน้องสายแนน ลูกชายที่อยู่กับอดีตสามี ติดต่อไม่ได้ โทรหาก็ไม่มีใครรับสาย ล่าสุดครูไพบูลย์เปิดใจเคลียร์เรื่องนี้ผ่านรายการ เอ ป๊อป ทูไนท์ ว่า ยืนยันตนเองไม่ได้ปิดกั้นหรือกีดกั้นให้ฝ่ายหญิงมาเจอลูก ตนเองเลี้ยงน้องสายแนนลูกชายคนโตมาตลอดตั้งแต่หย่ากับฝ่ายหญิงไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ส่วนวิธีการเลี้ยงลูกทั้งสองคนนั้นคือครูไพบูลย์บอกว่า ส่วนใหญ่ก็จะพาทำกิจกรรมด้วย อย่างลูกคนเล็กตอนนี้ยังไม่รู้อะไรก็มีแค่หยอกล้อ เล่น ให้นม อุ้ม และพานอน ส่วนลูกคนโตตนก็พยายามให้เล่นกับน้อง กอดน้อง เหมือนกับแสดงความรักกับน้อง และเวลาอยู่กับตน ตนก็จะสอนทำกิจกรรมในบ้านมากกว่า เพราะช่วงนี้โรงเรียนหยุด